สวัสดีครับ จอร์จจาก Triumph khonkaen นะครับ วันนี้ผมมีอะไรพิเศษพิเศษมาอวดนะครับ เป็นรถรุ่นใหม่ของเรานะครับ ซึ่งเป็นรถระดับตำนานนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ในปี 1956 นะครับ ซึ่งเป็นรถสีพิเศษ แล้วก็ได้สืบทอดมาถึงปี 2018 นะครับ ซึ่งสร้างมาแค่ 59 คันทั่วโลก และตอนนี้พิเศษครับในปี 2023 สีนี้ได้กลับมาแล้วไปชมกันเลย นี่เลยครับทั้ง 2 คันนี้นะครับ คือ T100 และ T120 สำหรับคันนี้นะครับเป็น T100 ซึ่งเป็นสี Meriden Blue Tangerine นะครับ อีกคันหนึ่งนะครับ T120 นะครับ Aegean Blue Fusion White ซึ่งเป็นรถโมเดลปี 2023 นะครับ เราจะสังเกตได้อย่างไรว่ารถปี 2023 นะครับ ให้ดูที่ยาง นี่เลยครับ ยางต้องเป็นลายนี้นะครับ เป็นของ Michelin Road Classic เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ารถปี 2023 ต้องเป็นยาง Michelin Road Classic นะครับ ซึ่งทั้ง 2 คันนี้จอดอยู่ที่ Triumph khonkaen แล้วนะครับ ยังไงมาพบกันที่นี่ครับ Triumph khonkaen สวัสดีครับ